สวัสดีค่ะ มาดามสุคนสวยกลับมาพร้อมกับเรื่องเมาท์มอยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาดามจะพามาลัดเลาะติดขอบเวทีงานเปิดตัวหนังโรแมนติกคอมเมดี้ ATM เออรักเออเร่อที่นักแสดงนำแต่ละคนเนี่ย proudly present ภูมิใจนำเสนอโชว์เด็ดดวงให้มาดามได้ดูจนฉ่ำอุรา ทั้งคู่พระเอกเต๋อฉันทวิชช์นางเอกน้องใหม่ไอซ์ปรีชยาหนุ่มเผือกพงศธรรวมถึงพระเจ้าโจ๊กโซคูลที่โชว์สเต็ปซะจนมาดามหากระจายเลยล่ะค่ะ แต่ที่ไม่เข้าพวกที่สุดเห็นจะเป็นหนุ่มแจ็คอ้วนดำอ้วนดำที่นอกจากจะเต้นผิดผิดถูกๆแล้ว ยังทำเอามาดามหัวใจจะวาย เพราะลงจากเวทีปุ๊บ ก็ต้องยัดยาดมเข้าจมูกปั๊บ ประมาณว่าถ้าให้เพิ่มสเต็ปอีกสักหน่อย คาดว่าอาจมีอีเลียวงานแน่ๆเลย แค่หอบแฮกแฮกแฮกอย่างนี้แล้วแล้วก็มาดามว่าวันหลังหนุ่มแจ็คช่วยยืนยิงมุกโชว์ความฮาอย่างเดียวก็พอนะคะ เพราะเห็นสภาพแล้วมาดามห่วงชีวิตของหนุ่มอ้วนดำอ้วนดำคนนี้เหลือเกินค่ะ